สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมี สิพามาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมี สิพามาเฮ็ดแกงผักขี้เหล็ก ใส่หนังวัว ใส่เอ็นแก้วแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเตรียมผักกันก่อนนะครับ เตรียมในส่วนของตะไคร้แล้วก็ หั่น ต้นหอมเนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มไปตำเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงนั่นนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มต้นด้วยตำพริกสดพริกแห้งนะครับพี่น้องเนาะตำพริกสดพริกแห้งแล้วแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาหัวหอมแดงกับกระเทียมครับพี่น้องมาตำใส่กันนะครับเนาะ หัวหอมแดงกับกระเทียมนะครับตำให้ละเอียดแล้วนะพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สินำข้าวเบื่อนะครับข้าวสารใส่น้ำข้าวเหนียวใส่น้ำเฮาล่ะเนาะพี่น้องเนาะมาตำใส่กันนะครับตำให้ละเอียดละเอียดเด้อพี่น้องเด้อระหว่างนี้นะครับอย่าลืมเอาในส่วนของ ตะไคร้หั่นซอยเนาะพี่น้องมาตำใส่ นะครับตะไคร้นั่นเนาะพี่น้องผู้ใดสิไปหั่นเป็นท่อนใส่ตอนแกงเลยก็ได้นะครับพี่น้องแต่มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีเลือกที่สิเอามาตำใส่กับข้าวเบื่อกับพริกสดพริกแห้งหัวหอมแดงกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันหอมๆเข้าหากันนะครับพี่น้อง นะครับเอาตำละเอียดแล้วนะครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาน้ำยานางนะครับมาตีข้าวเบื่อให้มันแตกซะก่อนนะพี่น้องเนาะละลายเครื่องที่เราตำให้มันละเอียดละเอียดซะก่อนนะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีซื้อน้ำยานางมาทั้งเบิดสิบบาทนะครับเริ่มต้นขั้นแรกเนี่ยพ่อบ้านหุ่นหมีสิใส่เครื่องหนึ่งซะก่อนนะครับเนาะ คนข้าวเบื่อให้มัน แตกๆนะครับคนข้าวเบื่อแตกแล้วนะพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีจะมาเทใส่หม้อนะครับ ถ้ายังมีข้าวเบื่อติดก้น โคกอยู่นั่นนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาน้ำยานางนั่นล่ะนะครับพี่น้อง ล้างแล้วก็เทใส่หม้อคือเก่านะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วก็เอาผักขี้เหล็กมาคนใส่กันพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปข้างหม้อนะพี่น้องนะครับเปิดไฟอ่อนๆซะก่อนนะครับในช่วงแรกนะพี่น้องเนาะ เปิดไฟแล้วๆนะครับคนข้าวเบื่อซะก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวข้าวเบื่อมันสิติดก้นหม้อนะครับคนให้ข้าวเบื่อมันสุกแล้วนะครับเฮาค่อยปล่อยนะพี่น้องนะครับเพราะถ้าเฮาบ่คนน่ะก้นข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอาข้าวเบื่อน่าจะเริ่มสุกแล้วน้ำเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของหนังงัวนะพี่น้องมาใส่ใส่หนังงัวไปแล้วก็ตามไปด้วย เอ็นแก้วเนาะพี่น้องเนาะหนังงัวกับเอ็นแก้วนั่นนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีซื้อมาแบบเพิ่นต้มเรียบร้อยนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้มาต้มอีกนะครับเนาะผู้ใดบ่มักเหนียวนะครับ ก็ต้มอีกสักรอบหนึ่งก่อนก็ได้นะครับพี่น้องค่อยเอามาใส่นะครับแต่ของพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นมักยำๆเหนียวๆแหน่จักหน่อยนะครับก็เลยบ่ต้มใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็คือล้างแล้วแล้วก็มาใส่เลยนะครับพี่น้องนะครับระหว่างนี้นะครับน้ำเดือดแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอาในส่วนของหัวหอมแดงกับพริกลูกโดดนะครับมาใส่ลงไป เนาะพี่น้อง หัวหอมแดงนั่นนะครับ เฮาใส่ เฮาตำใส่แล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอามาเป็นเม็ดๆมาใส่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ เป็นหัวๆมาใส่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็คนให้มันเข้ากันนะพี่น้อง คนแล้วแล้วแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มปรุงนะครับ ปรุงด้วยน้ำปลาแดกบ้านๆก่อนหนึ่งทัพพีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาแดกปรุงต้มอีกจักหนึ่งทัพพีนะครับพี่น้อง ทัพพีที่สองอาจจะบ่ต้องเต็มแหน่ก็ได้นะครับ ใส่น้ำปลาแดกปรุงต้มแล้วก็ตามไปด้วยผงชูรสนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีปรุงช้อนครึ่งครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะ ใส่ผงชูรสไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับพี่น้อง นะครับ ใส่น้ำปลาหนึ่งทัพพีคือกันแล้วก็แล้วๆก็คนเครื่องปรุงให้มันเข้าๆกันกับแกงซะก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับ โอ้ย คนไปคนมาก็น้ำลายเริ่มไหลอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ เอาปรุงเรียบร้อยนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอาผักมาใส่นะครับ ผักนั่นก็สิมีในส่วนของต้นหอมเนาะพี่พี่น้องที่พ่อบ้านหุ่นหมีหั่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเนาะ ใส่ต้นหอมลงไปแล้วก็คนให้ต้นหอมนั่นมันยุบลงในแกงแหน่จักหน่อยซะก่อนนะครับพี่น้อง คนต้นหอมยุบแล้วครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิตามไปด้วยนะครับ ผักอีตู่หรือใบมะลักนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อ สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ผักอีตู่หนาๆยั่วๆนะครับ ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็เช่นเคยครับพี่น้องก็คนให้ผักอีตู่มันเข้าๆกันซะก่อนนะครับเนาะ คนผักอีตู่มันเข้ากันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มชิมนะครับ ชิมเบิ่งว่าพ่อบ้านหุ่นหมีสิต้องปรุงหยังเพิ่มบ่ มันจางมันเค็มหรือมันจืดนะพี่น้องเนาะ ถ้าแซ่บแล้วเฮาก็ตักใส่ถ้วย ปิดไฟตักใส่ถ้วยนะครับพี่น้องเนาะ
แซ่บเวอร์ครับพี่น้อง มากินนำกันนะครับเนาะแกงผักขี้เหล็ก ใส่หนัง ใส่เอ็นแก้วงัวแซ่บๆนะครับพี่น้องครับ
แซ่บแล้วครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปิดไฟนะครับเนาะ แล้วสิไปตักใส่ถ้วยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าหน้าตาแกงผักขี้เหล็กสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีสิหน้าตาเป็นตากินขนาดใดจั่งใดเบิ่งในถ้วยนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิเฮ็ดให้หยังให้กินให้เบิ่งให้ชมนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ